น่าแปลกนะครับที่คนเราในโลกใบนี้มีกรุ๊ปเลือดที่แตกต่างกันนะครับทำไมคนเราถึงมีกรุ๊ปเลือดที่แตกต่างกันรวมถึงกรุ๊ปเลือดกรุ๊ปต่างๆนั้นมีความสำคัญแตกต่างกันอย่างไร วันนี้ไปชมพร้อม ๆ กันครับ กรุ๊ปเลือดหรือหมู่เลือดคือการแยกแยะเลือดออกเป็นหมวดหมู่ซึ่งมีอยู่มากกว่า 20 ระบบครับ แต่โดยทั่วไปที่นิยมใช้จะมี 2 ระบบครับ ซึ่งจะจำแนกตามโปรตีนแอนติเจนบนเม็ดเลือดแดง คือระบบ ABO ที่จะแบ่งเลือดกรุ๊ปออกเป็น 4 กรุ๊ปคือ A B AB และ O ครับ ส่วนระบบ RH จะจำแนกเลือดออกเป็น 2 พวกคือ RH positive และ RH negative ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่จะมีกรุ๊ปเลือดเป็น RH positive ครับ การแยกเลือดออกเป็นกรุ๊ปต่างๆ นั้นมีความสำคัญสำหรับการให้และการรับเลือดครับ เพราะคนที่มีเลือดกรุ๊ป O สามารถให้ได้ทุกกรุ๊ปแต่จะรับได้เฉพาะกรุ๊ป O เท่านั้น ส่วนกรุ๊ป A จะให้ได้กับ A และ AB ครับ และรับได้จาก A และ O ครับ ส่วนกรุ๊ป B จะให้ได้กับ B และ AB และรับได้จาก B และ O ครับสำหรับกรุ๊ป AB นั้นให้ได้เฉพาะกรุ๊ป AB ด้วยกันเท่านั้น แต่สามารถรับได้จากทุกกรุ๊ปครับ ดังนั้นนะครับก่อนที่เราจะบริจาคหรือว่ารับเลือดนะครับควรแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนครับว่าเราเองนั้นเลือดกรุ๊ปอะไร เพราะถ้าหากว่าเราได้รับเลือดผิดกรุ๊ปแล้วก็จะทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายของเราได้ครับ